สิบโมงเช้าเก้านาฬิกาโผล่หัวออกมาจากห้อง ที่รักฉันอยากกินอีกัมปู เมื่อคืนฉันดู YouTube เราไปหาซื้ออีกัมปูที่ตลาดกันเถอะ ฉันจะมาทำให้เธอชิม เว้าแล้วก็อาบน้ำทวนๆไปไป วันนี้เราเดินทางมาที่ตลาดสดอินชอน แต่ข่อยก็บ่ฮู้ว่ามันอยู่หม้องใดรู้แต่ว่าอยู่ข้างทะเล ขี่รถมาจากบ้านประมาณ สามกิโล
แล้วคุณชายก็เริ่มเลือกของสดด้วยตัวเอง
มื้อนี้ยังไม่รู้ว่าจะได้กินเมนูอะไรแต่ว่าผัวกลืนน้ำลายตาม
รู้
YouTube มาแล้วมันก็พาย่างหาซื้อเดินเลือกซื้อของสดตั้งแต่ต้นตลาดยันท้ายตลาดตอนนี้ยังไม่ได้อะไรเลยสักย่างเบิ่งบรรยากาศไปนำข่อยนี่ละเด้อเป็นหมู่ข่อยแน่มื้อนี้ผัวข่อยอยากทำอาหารตลาดสดของสดที่เกาหลีเพิ่นก็สิสดคักสดแน่สดอีหลีอีหลอกุ้งกะดิ้นดับดับปลาหมึกกะดิ้นดาวดาวสิเป็นพวกปูหลายหลากชนิดก็แข่งกันว่ายน้ำท่วนตลาดอาหารทะเลที่เกาหลีก็สิคล้ายๆกับตลาดบ้านเฮามีปลาหมึกแห้งขายนำเด้อแต่ว่ามันบ่แซ่บที่ได้ไปเดินตลาดหลายๆที่ที่เกาหลีตลาดช่วงนี้ซบเซาลงมากแม่ค้าหลายกว่าลูกค้าฮ้องเอิ้นกันแตกสวดข่อยก็ละคิดพ้อขายข้าวหลามข้างทางอยู่ตลาดกุมภวาปีคัก
ซื้อ ตัว ต บ่ว่า ทวน ตาม แม่ สวด
เดินตลาดวันนี้ไม่ได้มาเล่นๆ การเลือกซื้อปูก็เช่นกันที่จะต้องซื้อจะต้องเป็นตัวผู้
ปู
เพราะว่าเนื้อจะมีเยอะกว่าตัวเมียฮอดหลักการกุละนายไปเอามาแต่ไส
เมีย
หลังจากยืนเลือกเพศอีกัมปูและสนทนากับแม่ค้าประมาณ สามสิบ นาทีก็จัดมาเลย สี่ กิโล ที่รักมันจะเที่ยงแล้วฉันขอแวะกินโอเด้งสักสามไม้นะ มาฮอดบ้านก็บ่รอช้าครัวสะก็เริ่มต้นขึ้นเลย ค้นหม้อค้นแหกเครื่องปอกเครื่องปรุงสะออกมาเต็มหน้าแล้วเขาก็เริ่มหั่นหอมแบบไม่ต้องใช้เขียง
โต๊ะ
เอาคือเป็นแนวนั้น
이 음식은 이름 뭐야?
꽃게찜, 아 꽃게 찜.
แต่ยังดีที่เชฟของเราก็ยังคงล้างต้นหอม
양파เนาะอันเกาหลีหั่นหั่นเบิ่งเกาหลีหั่นอันนี้ ใส่หั่นกลับหลัง
อยู่ในขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์และเครื่องปรุงนี้ก็คือหัวขิง
บ่ธรรมดาตวงฮอดน้ำเฮ้ย
น้ำที่จะใช้ปรุงอาหารในวันนี้เราจะใช้ปริมาณ แปดร้อย มิลลิลิตร
ก็คือบ่นึ่งโลดเนาะ เบิ่งวิธีใน YouTube จะเบิ่งวิธี
ขณะนี้เวลาก็ล่วงเลยมาเกือบจะบ่ายสองโมงแล้วคงดูวิธีการทำอยู่ใน
ยัง
YouTube ยังไม่จบ
ข้อยก็ละว่าแม่นเบิ่งอิหยังบัดใดแท้เบิ่งวิธีการล้างอีกำปู
ที่รักแปรงสีฟันลูกอันนี้ฉันขอนะ ฉันจะเอามันมาล้างอีกำปู เพราะเขาบอกว่าต้องใช้แปรงสีฟัน อีกำปูตัวหนึ่งปิ้นคว่ำปิ้นหงายล้างอยู่ตัวหนึ่งเกือบ ยี่สิบ นาที โอ้ยเนาะจักเหีย ล้างสะอาดเรียบร้อยเอาอีกำปูมาแผ่แพ่แว่ออกแบบนี้แล้วก็บีบมายองเนสลงไปเป็นอีหยังน้อสูตรไดนอนี่แล้วก็เอาปลาหมึกแห้งที่ซื้อมาจากตลาดที่เดียวกันเอามาวางแปะๆไว้บนมายองเนสแบบนี้
아, 당신 어떻게 알아? 유튜브 이렇게 있어?
티비 티비 봤어.
เอาหมักพริกดิบแบบเผ็ดโรยลงไปด้วย สามสี่ เม็ด แล้วก็งมฝาอีปูลงปิดให้มันแนบสนิทกันแบบนี้วางลงในหม้อ
เราก็เริ่มนับถอยหลังเพราะอีกไม่กี่นาทีหลังจากนี้เราจะได้เริ่มกินกันแล้ว บอกได้เลยเมนูนี้มันไม่ธรรมดาเพราะในการนึ่งอีปูเราก็ต้องฟิกเวลาด้วยเราจะต้องนึ่งแค่ สิบห้า นาทีโดนกว่านี้บ่ได้เนื้ออีปูมันสิฟาวสิบ่หวานพุ่นเด้นายว่า
หนึ่ง มัน ข่อยก็ก้มมองแล้วมองอีกความรู้สึกข่อยคือจั่งมันสิบ่สุกนี่ล่ะนึ่งแค่สิบห้านาที
แต่ก่อนที่ข้อยสิคิดไปหลายกว่านี้มันก็คีบโตปลาหมึกออกมาแล้วก็ยัดใส่ปากข้อย
รสชาติก็ถือว่าใช้ได้เพราะมันมีความหอมมายองเนสแล้วก็มีเผ็ดบักพริกน้อยๆปูนั่นมันก็หวานอยู่แล้วเพราะว่ามันสด
ส่วนเนื้ออี
แต่สิให้เว้าจริงๆอีหลีแล้วตำแจ่วส้มขึ้นมาแล้วก็นึ่งทวนๆคือบ้านเฮาสิแซ่บกว่าบ่ อันยองฮาเซโย